พบเจออีกแล้วเหรียญหนึ่งบาทครุฑนำโชคเหรียญชุดนี้เอามาขายได้ แปดหมื่น บาทใครมีผมยินดีรับซื้อนะครับ
สวัสดีครับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ แอท ไอ บี เอ เอ็น เค ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีญาติร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญหนึ่งบาทตราครุฑครับเหรียญหนึ่งบาทตราครุฑนำโชคครับเหรียญหนึ่งบาทตราครุฑนำโชคสามารถพาท่านไปรับเงินถึง แปดหมื่น บาทได้ครับนี่คือเหรียญหนึ่งบาทครุฑนำโชคครับที่นำมาขายแล้วนำเหรียญมาขายแล้วรับเงินถึง แปดหมื่น บาทครับพี่ๆท่านใดครับมีเหรียญหนึ่งบาทครุฑอยู่ที่บ้านหรือว่าเคยมีเคยเห็นหรือว่าอยากจะรู้ครับรบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับรบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับเหรียญชุดนี้นำทางพาเจ้าของครับมาขายเหรียญรับเงินถึง แปดหมื่น บาทมันซึ่งมันเยอะมากๆเลยนะครับใครที่มีเหรียญหนึ่งบาทตราครุฑรบกวนครับกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาครับกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาครับเพราะเหรียญหนึ่งบาทตราครุฑแบบนี้อาจจะแปรเปลี่ยนเป็นเงินหมื่นเงินแสนได้อาจจะแปรเปลี่ยนเป็นเงินหมื่นเงินแสนได้ครับเอาเป็นว่าพี่ๆ FC ครับท่านใดที่เข้ามาแล้วอยากรู้ครับว่าเหรียญหนึ่งบาทตราครุฑมันจะมีเรื่องราวที่นำพาเจ้าของเนี่ยพบเจอเรื่องราวพบเจอโชคพบเจอลาภเนี่ยแล้วรับเงินถึง แปดหมื่น บาทได้ยังไงกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาครับ พี่จ๋าเดี๋ยวขอทักทายก่อนครับสวัสดีครับพี่โซครับสวัสดีพี่มิตรครับ FC จากไต้หวันฮะสวัสดีพี่ไพยนต์ครับสวัสดีพี่รัตดาครับสวัสดีพี่ธินกรครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านสวัสดีพี่สถาพรงานเจริญสวัสดี FC ทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วขอคนละไลค์คนละแชร์ครับเพื่อนๆจ๋าพี่ๆจ๋าอย่าลืมครับเครื่องกระเบื้องเครื่องไรคามครับเครื่องเบญจรงค์แบบนี้ผมยินดีรับซื้อครับแบบนี้นะฮะถ้วยชามแบบนี้สภาพสวยสภาพไม่แตกไม่ชำรุดเนี่ยใบหนึ่งหลักหมื่นนะหลายหลายหมื่นนะครับถ้าเป็นไซส์ใหญ่ใบหนึ่งเป็นแสนถึงเป็นล้านนะครับใครมีนะครับแบบนี้ add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอได้เลยถ้วยชามนะครับกาน้ำชาครับกาน้ำชาพรุ่งนี้ครับใบเล็กใบใหญ่แบบนี้ใบเล็กใบใหญ่แบบนี้เอามาขายผมได้ครับเอามาขายผมได้ผมยินดีรับซื้อให้ราคายุติธรรมแน่นอนเอามาครับเพราะของพวกนี้บางทีวางอยู่ตามบ้านของทุกท่านนะครับนี่ปั้นน้ำชากาน้ำชาครับ ใบเล็กใบใหญ่แบบนี้เอามาขายได้เอามาแลกเงินสดได้เลยครับนี่ยิ่งเล็กแบบนี้นะครับสตาร์ทที่ใบละ สองถึงสามหมื่นนะแต่ต้องไม่ชำรุดนะครับถ้าเป็นสภาพชำรุดราคาจะลดลดหย่อนลงมานะพวกเครื่องนี้ครับเครื่องไรคามครับถ้วยชามแบบนี้นี่เพื่อนๆพี่ๆจ๋าทั้งห้าร้อยกว่าท่านบ้านใดมีถ้วยชามแบบนี้ครับผมยินดีรับซื้อนะให้ราคายุติธรรมแน่นอนราคานะครับสตาร์ทที่หลักหมื่นหลักแสนหลักล้านนะสำหรับเครื่องกระเบื้องนะครับใครมีนะฮะเอามาขายผมได้ร้านเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาที่ย่านหรือว่ามีเครื่องเงินครับบ้านใดมีเครื่องเงินครับเครื่องเงินแบบนี้ครับขันเงินเข็มขัดเงินแบบนี้นี่เข็มขัดเงินแบบนี้กระเป๋าเงินแบบนี้ครับผมยินดีรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองแน่นอนเอามาขายผมครับผมยินดีรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองและโรงรับจำนำแน่นอนเอามาขายได้ครับเครื่องเงินนะครับเครื่องเงินถมด้วยทองแบบนี้ครับเครื่องเงินถมด้วยทองแบบนี้ครับเอามาขายได้งานใหม่งานเก่าเรารับหมดงานใหม่งานเก่าเรารับหมดรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าโรงรับจำนำแน่นอนเอามาที่นี่นะครับเอามาที่นี่ครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณครับมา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  สวัสดีทุกท่านครับสวัสดี FC ทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วคนละไลค์คนละแชร์เป็นกำลังใจให้กันครับบ้านใดครับมีพระเครื่องพระบูชาครับมีแล้วอยากจะแบ่งให้ผมเช่าบูชาองค์เล็กองค์ใหญ่นี่พี่ๆดูครับไม่ว่าจะเป็นองค์เล็กหรือองค์ใหญ่เนี่ยผมยินดีรับเช่าให้ราคายุติธรรมแน่นอนเอามาได้เลยจากพระเครื่องพระบูชาครับมา สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ ใครเข้ามาแล้วขอคนละไลค์คนละแชร์ครับ มาครับมาครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับอ่ามามามา นี่ใครมีของพวกนี้ต้องดูครับนี่คือเหรียญหนึ่งบาทตาคุดครับเหรียญชุดนี้นำพาเจ้าของรับเงินถึง แปดหมื่น บาทครับก่อนอื่นก่อนจะไปดูเหรียญนี้ ระหว่างรอเพื่อนๆมีอะไรมาให้ดูครับ <coughs> นี่ครับนี่คือเหรียญสิบบาทครับนี่คือเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้าครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดฟังให้ดีครับนี่คือเหรียญสิบปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดเป็นเหรียญที่เพื่อนๆพี่ๆใช้จ่ายกันในชีวิตประจำวันครับแต่หลายๆท่านนะที่นี้ครับฟังให้ดีครับหลายๆท่านนะที่นี้ครับไม่เคยสังเกตครับว่าเฮ้ยไอเหรียญสิบบาทแบบเนี้ยมันสามารถขายได้เหรียญหนึ่งเจ็ดร้อยบาทครับใครที่มีเหรียญสิบบาทแบบนี้ก่อนจะใช้ดูให้ดีครับถ้าของทุกท่านหยิบขึ้นมาแล้วเป็นปีนี้คือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดดูนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดใครมีเหรียญนี้ผมรับซื้อนะครับหนึ่งเหรียญเจ็ดร้อยมีคนเคยนำมาขายทีละหนึ่งร้อยเหรียญนะครับมีคนนำมาขายทีละหนึ่งร้อยเหรียญและเร็วๆนี้จะมีคนนำเหรียญสิบสามหนึ่งเนี่ยมาขายทีเดียวห้าสิบเหรียญครับเหรียญหนึ่งเจ็ดร้อยถึงแปดร้อยบาทรับเงินห้าหกหมื่นนะรับเงินสี่หมื่นถึงหกหมื่นบาทนะครับใครที่มีของพวกนี้ add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอครับแล้วส่งรูปมาประเมินราคาครับอ่า capture ครับ capture ครับพี่ๆท่านใดรู้แล้วครับว่าเหรียญสิบบาทที่ขายได้ต้องเป็นปีสามหนึ่งเท่านั้นรบกวนกดเลขสามหนึ่งแล้วกดหัวใจรัวๆมาครับ รบกวนครับพิมพ์เลขสามหนึ่งแล้วกดหัวใจรัวๆมาครับเหรียญแบบนี้มันหายากแต่มันขายได้จริงครับ มาจ้ามาจ้าอันดับต่อไปครับอันดับต่อไปเดี๋ยวจะเอาเหรียญหายากมาให้ดูครับนี่คือเหรียญสองบาทครับนี่คือเหรียญสองบาทที่มีราคาแพงที่สุดที่มีราคาแพงครับนี่คือเหรียญสองบาทเหรียญเงินสมัยรัชกาลที่สี่ครับ นี่ครับสภาพสวยๆอันหนึ่งสามหมื่นสภาพนี้อันหนึ่งหมื่นกว่าบาทครับนี่คือเหรียญสองบาทรัชกาลที่สี่ใครมีแบบนี้ผมรับซื้อครับแต่แบบนี้บอกไว้ก่อนนะขอบบิ่นแบบนี้ราคาหายขอบบิ่นแบบนี้ราคาหายเหรียญนี้ซื้อมาหมื่นกว่าบาทครับเหรียญนี้ซื้อมาหมื่นกว่าบาทนี่ฮะถ้าบินบินแบบนี้ก็รับนะครับสภาพสวยเหรียญหนึ่งห้าหมื่นถึงหนึ่งแสนนะสภาพสวยนะครับเหรียญหนึ่งห้าหมื่นถึงหนึ่งแสนนะครับสวัสดีพี่ลูกศรครับอ่านี่ครับนี่คือเหรียญเงินรัชกาลที่สี่ครับใครที่มีเหรียญเงินและเป็นรัชกาลที่สี่แบบนี้ผมยินดีรับซื้อครับผมยินดีรับซื้อให้ราคาที่ยุติธรรมแน่นอนครับสามารถนำมาขายได้ครับใครที่มีเหรียญเก่านะฮะเอามาได้ครับอันดับต่อไปครับมีลายให้เพื่อนๆดูครับนี่คือเหรียญสิบบาทครับโดนด่าทุกวันแต่ก็ซื้อได้ทุกวันนี่คือเหรียญสิบบาทพระราชพิธีกาญจนาภิเษกครับพระราชพิธีกาญจนาภิเษกเป็นเหรียญที่เราใช้จ่ายกันในชีวิตประจำวันครับแต่เหรียญเหรียญนี้มีมูลค่า หนึ่งพัน บาท เหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกเหรียญนี้มีมูลค่า หนึ่งพัน บาทสวัสดีพี่ปุณยิสาครับสวัสดี FC ทุกท่านครับดูนะครับพี่ๆท่านใดที่มีเหรียญสิบบาทกาญจนาอยู่ดูนะครับดูให้เป็นปีสองห้าสามเก้าดูนะครับหยิบเหรียญขึ้นมาแล้วเป็นปีสองห้าสามเก้าแบบนี้ดูที่ด้านหน้าและด้านหลังให้ดีก่อนที่จะใช้ครับดูที่ด้านหน้าด้านหลังให้ดีก่อนที่จะใช้เหรียญพวกนี้พบเจอได้บ่อยมีคนนำมาขายเยอะมากๆครับมีคนนำมาขายเยอะมากๆนี่คือเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกปีสองห้าสามเก้าแบบพระเศียรกลับครับแบบพระเศียรกลับครับดูนะครับย้ำนะเราจะไปกันเร็วนะครับเพราะมีอีกหลายรายการที่ต้องหยิบให้เพื่อนๆดูนะครับหยิบขึ้นมาแบบนี้แล้วหมุนครับหยิบขึ้นมาแบบนี้แล้วหมุนถ้าของลูกถ้าของทุกท่านเป็นแบบนี้ครับถ้าของทุกท่านเป็นแบบนี้คือเหรียญสิบบาทกาญจนาหยิบขึ้นมาแล้วหมุนแบบนี้พอหมุนไปปุ๊บแล้วเป็นแบบพระเศียรกลับแบบนี้ผมรับซื้อนะครับสภาพสวย หนึ่งพัน บาทสภาพสวยผมรับซื้อเหรียญละ หนึ่งพัน บาทครับสำหรับเหรียญสิบบาทพระราชพิธีกาญจนาภิเษกครับใครที่มีเหรียญสิบบาทรุ่นนี้ต้องดูนะครับรับแต่แบบพระเศียรกลับเท่านั้นครับเอาเป็นว่าพี่ๆท่านใดครับพี่ๆท่านใดครับที่รู้แล้วครับว่าเหรียญสิบบาทกาญจนาต้องเป็นแบบพระเศียรกลับรบกวนพิมพ์คำว่ากลับแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับ รบกวนพิมพ์คำว่ากลับแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับมาครับมาครับนี่คือเหรียญสิบบาท กาญจนาที่หายากมีราคาเฉพาะพระเศียรกลับเท่านั้นครับมาครับอันดับต่อไปครับอันดับต่อไปครับผมมีเหรียญตาแผ่นดินที่โคตรหายากมาให้ดู อ่าขออภัยนะครับผมมีเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินที่โคตรหายากให้ดูนี่คือเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินที่ประกาศรับซื้อครับในราคาเหรียญหนึ่ง สองหมื่นบาทขั้นต่ำสองหมื่นบาทขั้นต่ำครับพี่ขอบคุณขอบพระทัยพี่ลูกศรนะครับมาพระเศียรกลับขอบพระคุณครับนี่คือเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินที่มีราคาเหรียญละ สองหมื่น บาทฟังไม่ผิดแน่นอนครับเหรียญหนึ่งมีราคาผมรับซื้อ สองหมื่น บาทดูนะครับใครที่มีเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินดูตรงนี้สังเกตตามแบบที่ผมบอกดูนะครับใต้คำว่าบาทหนึ่งมันจะมีโค้ดลับอยู่ ดูนะครับใต้คำว่าบาทหนึ่งมันจะมีโค้ดลับอยู่สามตัวเห็นไหมครับเลขหนึ่งเลขสองเลขศูนย์ครับเลขหนึ่งเลขสองเลขศูนย์ดูนะฮะดูให้เป็นเลขศูนย์ใครมีแบบนี้ผมรับซื้อนะครับหนึ่งเหรียญสองหมื่นบาทหนึ่งเหรียญสองหมื่นบาทครับ capture ครับรับซื้อแต่หนึ่งสองศูนย์นะครับรอสออื่นยังไม่มีราคานะ capture ครับ capture ครับตราแผ่นดินอันละ สองหมื่นถึงห้าหมื่นบาทครับ นี่ครับเลขหนึ่งสองศูนย์ครับมีจุดสังเกตวิธีดูวิธีดูนะครับนี่เพื่อนๆดูนะครับถ้าเป็นรอสอหนึ่งสองศูนย์เหรียญหนึ่งสองศูนย์ทุกเหรียญจะเป็นแบบนี้ครับดูนะครับนี่ตรงปากบนกับปากล่างมันจะมีเขี้ยวลงมามันจะมีเขี้ยวหรือมีหนวดทิ่มลงมานี่ครับเห็นไหมใครเห็นเส้นเล็กๆนี้บ้างใครเห็นเส้นเล็กๆนี้บ้างกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาครับพิมพ์คำว่าเส้นแล้วกดหัวใจรัวๆมาครับนี่เส้นอันนี้มีความเป็นมีความสำคัญมากอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันสะท้อนนะนี่ ผมมีหลายเหรียญครับผมมีเป็นสิบสิบเหรียญเลยดูนะครับนี่ระหว่างปากบนถึงปากล่างมันจะมีขีด นี่ครับหรือ เรียกว่าหนวดนะคะหรือพามัสสุครับนี่เห็นไหมใครเห็นตรงนี้บ้างกดพิมพ์คำว่าเส้นแล้วกดหัวใจรัวๆมาครับพิมพ์คำว่าเส้นแล้วกดหัวใจรัวๆมาครับเส้นนี้มีความสำคัญเพราะจะเกิดขึ้นอยู่ในเหรียญรอสอหนึ่งสองศูนย์เท่านั้นครับจะเกิดขึ้นอยู่ในรอสอหนึ่งสองศูนย์เท่านั้นดูนะครับย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับใครที่มีเหรียญตาแผ่นดินดูตรงนี้ครับใต้คำว่าบาทหนึ่งมันจะมีเลขแบบนี้ถ้าของทุกท่านมีเลขหนึ่งสองศูนย์แบบนี้แล้วพลิกกลับมาที่ด้านหน้าครับพลิกกลับมาที่ด้านหน้ามีหนวดอยู่ตรงนี้เห็นไหมระหว่างปากบนทิ่มลงมาที่เส้นปากล่างเนี่ยมันจะมีเส้นเล็กๆเนี่ยทิ่มลงมามีเฉพาะหนึ่งสองศูนย์เท่านั้นจะแปรเปลี่ยนจากเหรียญละห้าร้อยเป็นเหรียญละห้าหมื่นนะใครมีแบบนี้นะครับผมรับซื้อนะธรรมดาห้าร้อยแต่ถ้าเป็นแบบนี้ครับผมรับซื้อนะครับ สองหมื่น เนี่ยสภาพเก่าๆเน่าๆแบบนี้อันละ สองหมื่น สวยๆอันละ ห้าหมื่น บาทครับสวยๆอันละ ห้าหมื่น บาทครับเอาเป็นว่า capture ครับ capture ครับมีราคาเฉพาะรอสอหนึ่งสองศูนย์เท่านั้นครับ capture ครับนี่ครับหายากจริงฮะอันดับต่อไปมีอะไรมาให้เพื่อนๆดูครับอันดับต่อไปครับมีอะไรมาให้เพื่อนๆดูครับมาครับมาครับนี่ฮะ mix เลยวันนี้ mix เลยครับนี่คือธนบัตรหนึ่งร้อยบาทครับนี่คือธนบัตรหนึ่งร้อยบาทรัชกาลที่เก้าแบบที่สิบสองช้างแดงครับพี่จ๋าพี่ๆท่านใดมีธนบัตรหนึ่งร้อยบาทรุ่นนี้ครับกดเก้ามาครับกดเก้ามาครับใบแบงค์ร้อยใบนี้ใบละหมื่นแบงค์ร้อยแบบนี้ผมรับซื้อใบละหมื่นครับใครมีแบงค์ร้อยช้างแดงกดเก้ากดหัวใจรัวๆมาครับ มาครับใครมีแบงค์รุ่นนี้กดเก้ามาครับของทุกท่านรู้ไหมผมรับซื้อแบบนี้ใบละหนึ่งหมื่นผมรับซื้อแบบนี้ใบละหนึ่งหมื่นครับใครมีแบบนี้เอามาขายผมผมรับซื้อ หนึ่งหมื่น บาทครับนี่คือธนบัตรหนึ่งร้อยบาทรัชกาลที่เก้าแบบที่สิบสองช้างแดงครับเป็นธนบัตรแบบที่หายากบางใบขายได้ใบละเป็นหมื่นครับใครมีธนบัตรรุ่นนี้กดเก้ากดหัวใจรัวๆมาครับกราบงามๆครับพี่มิตรครับ FC จากไต้หวันครับกราบงามๆครับ มาจ้ามาจ้าไปดีกว่านี่คือธนบัตรครับนี่คือธนบัตรหนึ่งร้อยบาทรัชกาลที่เก้าแบบที่สิบสองช้างแดงใครมีธนบัตรหนึ่งร้อยบาทรุ่นนี้หยิบขึ้นมาดูครับ หยิบขึ้นมาดูผมมีจุดสังเกตความแพงมาบอกดูนะครับจุดอันดับที่หนึ่งครับดูให้เป็นหมวดนี้ครับหมวดเก้าสิบสองกับตัว P จำให้ดีนะครับหมวดเก้าสิบสองกับตัว P นะครับนี่คือจุดที่หนึ่งครับจุดที่สองครับมาครับเก้าสิบสองกับพอสำเภาครับดูนะครับแบบนี้มันแปรเปลี่ยนเป็นหนึ่งร้อยเท่าได้นะเก้าสิบสองกับพอสำเภาครับจุดที่สามครับลายเซ็นกลมๆครับลายเซ็นกลมๆสามจุดแค่นี้ครับจะแปรเปลี่ยนธนบัตรหนึ่งร้อยช้างแบบนี้จะแปรเปลี่ยนเป็นใบละ หนึ่งหมื่น บาทครับใครที่มีธนบัตรรุ่นนี้ดูสังเกตนะครับถ้าของทุกท่านเป็นหมวดนี้คือหมวดเก้าสิบสองกับตัว P เก้าสิบสองกับตัวพอสำเภาผมรับซื้อครับหนึ่งใบครับ หนึ่งหมื่น บาทฟังไม่ผิดแน่นอนครับหนึ่งใบ หนึ่งหมื่น บาทครับ capture เก็บไว้ดูครับ capture เก็บไว้ดูครับแบบนี้หายากและขายได้จริงครับมาครับอันดับต่อไปมีอะไรมาให้เพื่อนๆดูครับพี่ๆบ้านใดครับมีพระเครื่องครับมีพระเครื่องครับผมยินดีรับเช่าเอามาที่ร้านได้เลยนี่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 อ่าใครมีพระเครื่องครับเอามาที่ร้านได้เลยครับพระเก่าพระใหม่พระย่อยผมยินดีรับเช่าหมดผมยินดีรับเช่าหมดครับราคาตั้งแต่หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นนะครับสำหรับพระเครื่องนะฮะใครมีพระเครื่องเอามาแบ่งได้เอามาแบ่งได้นี่ครับนี่เป็นอินโดจีนปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้ามีเพื่อนๆพี่ๆเอามาแบ่งอยู่เป็นประจำครับเอามาแบ่งอยู่เป็นประจำนี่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 เฉพาะบนโต๊ะเนี่ยกี่องค์แล้วเนี่ยเพื่อนๆดูครับเฉพาะบนโต๊ะก็หลายองค์แล้วครับนี่สามองค์สี่องค์แล้วครับใครที่มีพระเครื่องนะครับแบบนี้เอามาแบ่งให้ผมเช่าบูชาได้ผมเช่าบูชามาผมก็ไปปล่อยต่อเพื่อนๆครับกำไรองค์หนึ่งสองร้อย สามร้อย สี่ร้อยครับไม่เอาเยอะไม่เอาเยอะครับใครมีพระเครื่องนะครับเดินทางมาหาได้ที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านตามแผนที่ตามหน้าจอหาง่ายสะดวกปลอดภัยเลยจ้ามาครับมาครับเรามาดูนี่ดีกว่านี่คือเหรียญหนึ่งบาทตราครุฑครับนี่คือเหรียญหนึ่งบาทตราครุฑครับพี่จ๋าพี่จ๋ากราบงามๆครับกราบงามๆมีคนถามว่าผมรับซื้อจริงไหมโกหกหลอกลวงไหมพี่จ๋าเพื่อนๆพี่ๆทั้งเจ็ดร้อยกว่าท่านครับช่วยพิมพ์บอกหน่อยช่วยพิมพ์บอกหน่อยครับผมซื้อจริงผมโกหกผมหลอกลวงหรือเปล่าไปเรามาดูนี่ดีกว่าครับไม่อยาก ไม่อยากเยินเยอะครับวันนี้ครับนี่คือเหรียญหนึ่งบาทตราครุฑครับ นี่คือเหรียญหนึ่งบาทตราครุฑครับที่ผมประกาศรับซื้อในราคาเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทฟังไม่ผิดแน่นอนครับใครมีเหรียญหนึ่งบาทตราครุฑดูสังเกตตามแบบที่ผมบอกครับใครที่มีเหรียญหนึ่งบาทตราครุฑกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาครับ กดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้น้องหน่อยครับนี่คือเหรียญหนึ่งบาทตราครุฑปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเป็นเหรียญที่ผลิตเยอะมากๆครับแต่บางเหรียญนะครับอ่ะให้ดูก่อนนี่คือเหรียญหนึ่งบาทตราครุฑครับปีหนึ่งเจ็ดบางเหรียญจะมีราคาเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทครับบางเหรียญจะมีราคาเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทอย่างเช่นคู่นี้ครับ อย่างเช่นเหรียญครุฑคู่นี้ครับนี่คือเหรียญหนึ่งบาทตราครุฑปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเป็นเหรียญที่นำโชคให้พี่เขานำเหรียญนำของมาขายแล้วรับเงินถึง แปดหมื่น บาทครับพี่เขาบอกว่าได้เจอเหรียญหนึ่งบาทครุฑคู่นี้ในกระปุกและได้เห็นคลิปของคุณแบงค์ได้เห็นไลฟ์สดของคุณแบงค์แต่ไม่รู้ครับพี่เขาบอกว่าไม่รู้ว่ามันจะขายได้จริงหรือเปล่าพี่เขาเลยลองรื้อลองค้นเหรียญที่บ้านแล้วนำมาขายครับมาเรามาดูกันดีกว่านี่คือเหรียญหนึ่งบาทตราครุฑปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเป็นเหรียญที่หายากครับหายากเพราะว่าอะไรครับนี่นี่อ่ะมา นี่ขอบคุณพี่พรเทพครับแกซื้อจริงครับผมเคยขายให้พี่แบงค์ราคาดีเป็นกลางผมไม่ใช้หน้ามานะครับได้เงินจริงครับกราบงามๆครับพี่พรเทพครับกราบงามๆครับโอ้โหนี่ทุกคำนี่เลยครับกราบงามๆครับใครที่ ต้องบอกว่าไงนี่นี่นี่อ่ะเนี่ยมันเยอะขนาดนี้ดูเอาเองแล้วกันนะใครที่อยากดูก็ลงไปเลื่อนดูที่ด้านล่างนะครับนี่คือเหรียญหนึ่งบาทตราครุฑปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดดูนะครับใครมีเหรียญรุ่นนี้อยู่ที่บ้านดูนะครับเพราะของท่านอาจจะเป็นแบบนี้ได้ ดูครับนี่ครับปั๊มด้านเดียวครับปั๊มด้านเดียวทั้งด้านหน้าและด้านหลังดูนะครับคู่นี้เพิ่งมาใหม่สดๆร้อนๆเลยครับคู่นี้เพิ่งมาใหม่สดๆร้อนๆดูนะครับคู่นี้ผมรับซื้อนะครับใครมีแบบนี้ผมรับซื้อครับเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทฟังไม่ผิดแน่นอนครับหกร้อยกว่าท่านกดไลค์เป็นค่าครูหรือยังกดไลค์เป็นค่าครูกดแชร์เป็นค่าครูหรือยังครับใครกดไลค์กดแชร์ขอให้รวยขอให้พบเจอเหรียญแบบนี้ครับดูนะครับย้ำนะครับเหรียญหนึ่งบาทตาคุดขายได้เหรียญละหมื่นต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นคือแบบปั๊มด้านเดียวดูนะครับวิธีดูวิธีสังเกตเหรียญด้านเดียวดูนะครับขอบตรงนี้จะต้องตั้ง ดูนะครับขอบของเหรียญตรงนี้จะต้องตั้งจุดที่สองครับดูไว้เป็นความอะไรนะ จุดไว้ดูไว้เป็นความอะไรอ่ะเป็นภูมิคุ้มกันตัวเองครับจุดที่สองจุดที่หนึ่งคือขอบตั้งจุดที่สองคือพื้นผิวตรงนี้ครับพื้นผิวตรงนี้ครับจะต้องไม่มีร่องรอยการเจียจะต้องไม่มีร่องรอยการขูดขีดใดๆทั้งสิ้นครับนี่พี่กิฟซี่บอกว่าไปร้านมาแล้วสองครั้งครับร้านนี้รับซื้อจริงฮะนี่ครับพี่ๆดูครับดูครับใครอยากรู้ลงไปเลื่อนดูด้านล่างใครอยากอ่านก็ลงไปเลื่อนดูด้านล่างครับใครพบเจอเหรียญหนึ่งบาทคุดแบบนี้ผมรับซื้อครับหนึ่งเหรียญแบบนี้ หนึ่งหมื่น บาทนะฮะดูนะครับดูที่ขอบอ่ะดูที่ขอบก่อนเดี๋ยวก็จะมีดราม่าอีกโอ้ยมันซื้อไม่จริงหรอกมันดราม่าอย่างงู้นอย่างนี้ดูครับดูครับใครมีเหรียญหนึ่งบาทตราคุดแบบนี้เอามาขายได้คู่นี้ สองหมื่น บาทครับพี่เขาได้ไปค้นแล้วพบเจอเหรียญนี้ด้วยครับ นี่คือเหรียญที่ระลึกวาระหกสิบพรรษาพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าครับชุดนี้ครับผมรับซื้อมาครับสภาพสวย หกหมื่น บาทใครมีเหรียญแบบนี้นะครับสภาพสวยผมรับซื้อ หกหมื่น บาทแต่ต้องเป็นเหรียญสภาพสวยนะครับถ้าไม่สวยเหลือชุดหนึ่ง สองหมื่น หมื่นกว่าบาท สองหมื่น บาทเองนะครับเพราะสภาพสำคัญต่อเหรียญขัดเงาแบบนี้มากครับดูนะครับนี่คือเหรียญชุดเหรียญขัดเงาที่ระลึกหกสิบพรรษารัชกาลที่เก้าครับที่ระลึกหกสิบพรรษารัชกาลที่เก้าออกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบครับใครมีเหรียญแบบนี้ผมยินดีรับซื้อครับใครที่มีเหรียญแบบนี้ผมยินดีรับซื้อเหรียญชุดนี้ครับสามเหรียญแบบนี้ขายได้ หกหมื่น คู่นี้อีกสองอันเป็น สองหมื่น ครับชุดนี้ครับรับเงินไปถึง แปดหมื่น บาทครับใครที่มีเหรียญพวกนี้อยู่ที่บ้านสังเกตให้ดีครับสังเกตให้ดีเพราะอาจจะนำพาท่านมารับเงินหมื่นเงินแสนหรือว่าเงินหลายๆแสนก็เป็นได้นะครับมาครับมาครับ capture ครับ capture ครับท่านใดที่รู้แล้วครับว่าเหรียญหนึ่งบาทตาคุดที่ขายได้ต้องเป็นแบบด้านเดียวพิมพ์คำว่าด้านเดียว capture แล้วพิมพ์คำว่าด้านเดียวแล้วกดหัวใจให้ผมหน่อยครับ มาครับมาครับอ่ามาครับใครมีแบบนี้ผมยินดีรับซื้อนี่มีคนบอกว่าเนี่ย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 ไอคนนี้มันชื่ออะไรเนี่ย สีคลินมิอะไรเนี่ยอะไรสีอะไรก็อ่านไม่ออกเนี่ยเอาเป็นว่าบอกว่าทำขึ้นเองไม่มีหรอกอย่าไปเชื่อเอาเป็นว่าถ้ามึงทำได้ไอ้คุณศักกลินอะไรคุณศักอะไรเนี่ยถ้ามึงทำได้มึงเอามาขายกูแบบนี้เหรียญละหมื่นเนี่ยขออภัยนะครับที่ต้องพูดจาแบบนี้คุณมีแบบนี้คุณเอามาขายผมเหรียญละหมื่นพี่ๆเนี่ยคุณลองไปพิมพ์ย้อนดูผมไม่สามารถหลอกคนเป็นล้านใครได้ผมไม่สามารถหลอกคนเป็นล้านคนได้ครับคุณอะไรเนี่ยสีสีคลำจินอะไรไม่รู้ว่าอ่านไม่ออกครับเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าถ้ามึงทำได้นะมึงเอามาขายผมได้เหรียญละหมื่นขนมามึงมีร้อยเหรียญก็ซื้อร้อยเหรียญร้อยเหรียญก็ล้านหนึ่งแล้วเอามาขายได้รับซื้อจริงผมไม่สามารถหลอกคนเป็นล้านคนได้บอกเลยนะครับผมไม่สามารถหลอกคนเป็นล้านคนได้ใครที่มีเหรียญแบบนี้เอามาขายผมครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาสี่ย่านนี่มาครับมาครับผมละงงมากๆเลยที่มันจะมีพวกบัวพวกนี้บัวเหล่าที่เจ็ดเหล่าที่แปดที่เกิดใต้บัวใต้ปูนซีเมนต์น่ะ ไม่อยากจะบล็อกนะปล่อยให้เขาดูความสำเร็จของผมไปแล้วดิ้นพ่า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 นไปนะครับมาครับมาครับสวัสดีทุกท่านครับไม่เปิดใจนี่ ไม่เปิดใจก็ไม่มีวันขายได้หรอกครับหัดเปิดใจซะบ้างกราบงามๆครับกราบงามๆครับอ่าใครที่เข้ามาดูนะครับฝากติชมคอมเมนต์หน่อยผมรับซื้อจริงหรือเปล่าอะไรหรือเปล่านะครับไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่านะครับเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากขาย add ไลน์ ไอ ดี ได้ตามหน้าจอแล้วลองส่งรูปของเพื่อนเนี่ยมาประเมินราคาหากของของท่านมีราคาผมจะรีบตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดของเพื่อนๆยังไม่มีราคากราบขออภัยมาณที่นี้นะครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวนะเพราะไลน์มันเยอะมากมันตอบไม่ทันจริงๆครับวันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยขอลาเพื่อนๆทั้งเจ็ดร้อยท่านไปก่อนพบกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับสวัสดีครับอย่าลืมนะเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้ผมด้วยนะครับไปแล้วครับ
สวัสดีครับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ at sign B A N K ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีญาติร้านเปิดทุกวันนะครับ